รีวิวห้องน้ำโรงเรียนตะโหมดเป็นยังไงไปดู นี่ห้องน้ำหญิง สีชมพู หวานแหวว บรรยากาศดี ติดถนนไม่ต้องเดินไกล จอดรถปุ๊บ เข้าปั๊บ พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก สะอาดสะอาด มีแม่บ้านทำความสะอาดทุกๆวัน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เข้าห้องน้ำทีไรต้องมาสองคนเพื่อความปลอดภัย
เสร็จยัง
กระจกโคตรใส มองทีไรสวยทุกที กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี ได้มาตรฐานให้บริการแก่นักเรียน คุณครูและบุคคลภายนอก เยี่ยม นี่ห้องน้ำผู้หญิงสีเขียว ใบตอง รับรองสบาย confirm ประตูแข็งแรง ปลอดโปร่งโล่งได้ใจ มีช่องระบายอากาศ เยี่ยม
ช่วยด้วยช่วยด้วย มีใครอยู่ข้างนอกบ้าง
อ้าว คิดว่าไม่มีใครอยู่ ดีนะที่ออกมา
เป็นไรไหมน้อง
ชอบมาที่นี่เพราะรุ่นพี่ดูแลไม่ห่าง ระบบประปาดี ไฟฟ้าสว่างไสว พร้อมใช้งานทั้งในและนอก ปลอดภัยแน่นอน มีช่างดูแล รับรองหายห่วง เยี่ยม นี่ห้องน้ำหญิง สีชมพู บรรยากาศดี น่าใช้ ต้นไม้แผ่กิ่งก้านใบ ให้ร่มเงา บังแดด ไม้พุ่มเก๋ๆ เปลี่ยนห้องน้ำให้สบายตา ได้มาตรฐานตามกรมอนามัย เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ เยี่ยม ห้องน้ำสีชมพู สว่างสะอาดตา ดูโดดเด่น มีงานศิลปะ ลวดลายไม่ซ้ำใคร เยี่ยม ห้องน้ำสีชมพู อ่างล้างหน้ากระเบื้อง ถูกใจใครหลายคน นี่ห้องน้ำผู้ชายสีเขียวในสวนป่า ไม่ธรรมดาแต่ธรรมชาติสุดๆ มีสองหลังสร้างพร้อมกันตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนจะรีบไปไหน
จะไปเข้าห้องน้ำมีอะไรไม่ไหวแล้ว
Run.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มองเห็นถึงความสำคัญเรื่องการขับถ่ายของนักเรียน ครูบุคลากร และให้งบประมาณมาซ่อมแซมห้องน้ำเพื่อให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อโรคติดต่อ และสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียน ครูและผู้ปกครอง และมุ่งเน้นพัฒนา ห้องน้ำในสถานศึกษาให้ครบ 5 ประการ คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เยี่ยม